53 วลีในที่ทำงานที่คุณต้องรู้พร้อมกับ注音符號ตอนที่ 5 นะคะ บอกฉันหน่อย跟我说跟我说跟我说บอกฉันหน่อย跟我讲跟我讲跟我讲สอนฉัน教我教我教我สอนฉันหน่อย教我一下教คือสอนนะคะ我ฉัน一下คือหน่อย教我一下教我一下教我一下อธิบาย解释解释解释อธิบายหน่อย解释คืออธิบายนะคะ一下ก็คือหน่อย解释一下解释一下解释一下อธิบายให้ฉันฟังซิ解释อธิบาย给ให้我ฉัน听คือฟัง อธิบายให้ฉันฟังซิ解释给我听解释给我听解释给我听ฉันไปก่อนนะ我ฉัน先คือก่อน离开คือไปจากตรงนั้น ฉันไปก่อนนะ我先离开我先离开我先离开สมมุติฐานหรือว่าสมมุติว่านะคะ假设假设假设สัญญา答应答应答应ยินดีด้วย恭喜恭喜恭喜โทรหาฉัน โทรมานะ打แปลว่าตีนะคะ แต่ในที่นี้แปลว่าโทรศัพท์นะคะ给คือหาหรือว่าให้我ฉัน打给我打给我打给我ของขวัญ礼物礼物礼物ของขวัญวันเกิด生日คือวันเกิดนะคะ ของขวัญคือ礼物ของขวัญวันเกิด生日礼物生日礼物生日礼物ทำงานเร็วๆ快点แปลว่าเร็วๆนะคะ工作ทำงาน快点工作快点工作快点工作เร็วๆ快一点快一点快一点เร็วๆ快点哦快点哦快点哦ลาก่อน หรือว่าแล้วเจอกันนะคะ再见再见再见ฉันไปก่อนนะ我先走了我คือฉัน先คือก่อน走ก็คือไป了คือแล้ว ฉันไปก่อนนะ ฉันไปก่อนแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ我先走了我先走了我先走了วันหลังมาใหม่改天再来改天再来改天再来ยังไม่รู้还คือยังนะคะ不ไม่知道รู้ ยังไม่รู้还不知道还不知道还不知道ฉันรู้แล้ว我ฉัน知道รู้了แล้ว我知道了我知道了我知道了คุณรู้แล้วไม่ใช่เหรอ你คุณ不是ไม่ใช่知道รู้了แล้วมาไหม ก็แปลได้ว่า คุณรู้แล้วไม่ใช่เหรอ คุณรู้แล้วไหม你不是知道了吗你不是知道了吗你不是知道了吗ชอบมากๆ好喜欢好喜欢好喜欢ไม่ต้องสนใจเขา不要ไม่ต้องกวนสนใจเขา他ไม่ต้องสนใจเขา不要管他不要管他不要管他ไม่ใส่ใจ不在乎不在乎不在乎โปรดทราบ请注意请注意请注意โปรดระวัง请注意安全请注意คือโปรดนะคะ安全คือความปลอดภัยนะคะ请注意安全请注意安全请注意安全ได้แล้ว可以了可以了可以了อะไร什么什么什么ไม่เข้าใจ 听แปลว่าฟังนะคะ 不แปลว่าไม่懂แปลว่าเข้าใจ ฟังไม่เข้าใจคือ听不懂听不懂听不懂รอเธอตึงรอ你เธอคุณ รอเธอตึง你ตึง你ตึง你รอสักครู่ 请คือขอความกรุณาขอนะคะ 等รอ一下สักครู่หรือว่าสักหน่อย รอสักครู่请等一下请等一下请等一下รอฉัน等รอ我ฉัน等我等我等我เธอทำอะไรอยู่你เธอ在คือกำลัง做ทำ什么อะไร你在做什么你在做什么你在做什么เธอยุ่งอะไรอยู่你เธอ在อยู่忙ยุ่ง什么อะไร เธอยุ่งอะไรอยู่你在忙什么你在忙什么你在忙什么เจอกันนาน好久不见好久不见好久不见ไม่ชิน不习惯不习惯不习惯ยังไม่ชิน还ยัง不ไม่习惯ชินยังไม่ชิน还不习惯还不习惯还不习惯ไม่ชอบ不ไม่喜欢ชอบไม่ชอบ不喜欢不喜欢不喜欢หลงทาง迷路迷路迷路ชอบ喜欢喜欢喜欢ยกเลิก取消取消取消ชินแล้ว习惯了习惯了习惯了พูดไม่ออกเจียงพูดปู้ไม่ชูไหลคือออกมานะคะ พูดไม่ออกเจียงปู้ชูไหลเจียงปู้ชูไหลเจียงปู้ชูไหลพูดไม่ออกโซแปลว่าพูดปู้ไม่ชูไหลคือออกมาพูดไม่ออกมานั่นเองนะคะโซปู้ชูไหลโซปู้ชูไหลโซปู้ชูไหลคิดไม่ออกเสียงคิดปู้ไม่ชูไหลออกมาคิดไม่ออกมาคิดไม่ออกนั่นเองนะคะเสียงปู้ชูไหลเสียงปู้ชูไหลเสียงปู้ชูไหลทำไม่เสร็จโจ้ทำปู้ไม่ชูไหลคืองานไม่ออกมางานไม่เสร็จทำไม่เสร็จโจ้ปู้ชูไหลโจ้ปู้ชูไหลโจ้ปู้ชูไหล ทำไม่ไหว做不了做不了做不了ลืม忘记了แล้วลืมแล้ว忘记了忘记了忘记了ลืมแล้ว忘了忘了忘了รถติด塞车塞车塞车รถติดมาก大塞车大塞车大塞车。